Success Mindsets วิธีคิดของคุณดีที่สุดแล้วหรือยัง กุญแจที่จะช่วยปลดล็อกชีวิต หน้าที่การงาน สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ โดย ไรอัน ก็อตเฟรดสัน ภุชงค์ เดชอาคม แปล อี พี หนึ่ง ส่วนที่หนึ่ง กรอบความคิดคืออะไร บทที่หนึ่ง วิธีคิดของคุณดีที่สุดแล้วหรือยัง เมื่อจิตตื่น ภารกิจก็เริ่มขึ้น จะถอยกลับก็ไม่ได้ นับแต่นั้นจิตจะเริ่มห้ามไม่ให้อิ่มเอมใจ ในความสำเร็จครึ่งครึ่งกลางกลาง ความจริงที่เห็นจะทำให้คุณอยากรีบ คุณจะเกลียดตัวเองที่ยอมให้ความรอมชอม หรือภยันอันตรายต่างๆ มารั้งไม่ให้คุณก้าวสู่ความสำเร็จ จอห์น โอโดโนฮิว ถ้าคุณสามารถรู้จักตัวเองได้ลึกซึ้งถึงก้นบึ้ง จะดีไหมครับ อีกทั้งความเข้าใจว่าทำไมคุณจึงมีมุมมอง ค่านิยม ความเชื่อ เป้าหมาย และพฤติกรรมอย่างที่มี น่าจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นในชีวิต หน้าที่การงานและภาวะผู้นำ หรือเปล่าครับ หนังสือเล่มนี้คือ การเดินทางเพื่อค้นหาตัวเอง คุณจะรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้งและลึกล้ำ แต่ใช่ว่าทุกสิ่งจะสวยงาม จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเอง คุณจะรู้สึกมีพลังในการเปลี่ยนแปลง และตัดกรอบความคิดที่รั้งคุณไว้ เพื่อทะยานสู่ความสำเร็จ และศักยภาพที่สูงขึ้น พร้อมจะค้นหาและเติมรับประสบการณ์ที่จะพลิกชีวิตของคุณหรือยัง เริ่มต้นค้นหา เราเริ่มจากคำถามนี้แล้วกัน คุณคิดว่าวิธีคิดของคุณดีที่สุดแล้วหรือยัง ผมว่าคุณต้องตอบว่าดีที่สุดแล้ว เพราะไม่อย่างนั้นคุณคงจะเปลี่ยนวิธีคิดไปนานแล้ว เมื่อคุณเชื่อว่าวิธีคิดของคุณดีที่สุดแล้ว คุณกำลังสกัดตัวเองไม่ให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นในชีวิต ทำงานดีขึ้น หรือเป็นผู้นำที่มีประสิทธิผลสูงขึ้น ในฐานะนักวิจัยและที่ปรึกษาเรื่องภาวะผู้นำ ผมเห็นสิ่งนี้ตลอดเวลา จากการสังเกตผมเห็นผู้นำ ผู้จัดการ และพนักงาน ทำสิ่งที่พวกเขาคิดว่าดีที่สุดแล้ว แต่บ่อยครั้งที่สิ่งที่หลายๆคนคิดว่าดีที่สุดแล้ว อันที่จริงเป็นสิ่งที่ใช้ไม่ได้ หรือจำกัดศักยภาพ ไม่ให้ประสบความสำเร็จที่ใหญ่ขึ้น ทั้งต่อผู้นำ ผู้ตาม และองค์กร ผลการสังเกตของผมได้รับการยืนยันด้วยสถิติ เกี่ยวกับภาวะผู้นำที่น่าใจหาย ดังนี้ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของพนักงานกล่าวว่าผู้จัดการไม่ช่วยให้พวกเขามีประสิทธิผลสูงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานกล่าวว่าผู้จัดการทำลายศักดิ์ศรีของพวกเขา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานอยากได้ผู้จัดการคนใหม่มากกว่าการขึ้นเงินเดือน แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานไม่เชื่อว่าผู้จัดการพูดความจริง สิ่งที่น่าปวดใจคือ ผู้จัดการไม่ได้ทำให้พนักงานส่วนใหญ่ทำงานอย่างดีที่สุด ไม่ใช่ว่าผู้นำไม่อยากทำงานดีๆ และไม่ใช่ว่าผู้นำตั้งใจทำสิ่งแย่ๆใส่ผู้ตาม แต่เป็นเพราะวิธีมองโลก วิธีคิด และวิธีใช้ชีวิตทำให้พวกเขาทำสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดแล้ว ซึ่งจริงๆ เป็นสิ่งที่ห่วยแตก พวกเขาไม่ต่างอะไรกับนักเดินทางที่เข็มทิศเสีย ถึงแม้จะคิดดีและตั้งใจทำงาน แต่ด้วยข้อจำกัดของเข็มทิศในตัว พวกเขาจึงไม่ได้เดินตามเส้นทางหรือทิศทางที่วางไว้ เชิญพบอลัน อลันเป็นประธานกรรมการ องค์กรการกุศล ที่มีเป้าหมายหลักในการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ให้สามารถพัฒนาตัวเองและอาชีพได้ อลันเหมาะสมอย่างยิ่งกับตำแหน่งผู้นำองค์กร เขาทำงานด้านนี้กว่า ยี่สิบ ปี และจบปริญญาเอก สาขาจิตวิทยาองค์กร เขาสอนวิชาภาวะผู้นำที่มหาวิทยาลัยท้องถิ่น และมีหน้าที่หลักเป็นผู้อบรมภาวะผู้นำและการพัฒนาตัวเอง เช่นเดียวกับหลายๆคน ตอนที่ผมพบอลันครั้งแรก ผมรู้สึกทึ่งในตัวเขามาก ผมรู้ประวัติที่น่าสนใจของเขาอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ชนะใจผมจริงๆคือความมั่นใจและเสน่ห์ของเขา อลันดูและพูดเหมือนผู้นำที่ยอดเยี่ยม นอกจากนี้เขายังอธิบายความสำคัญและคุณค่าขององค์กรได้ดี ซึ่งทำให้ผู้ฟังคล้อยตามและสนับสนุนองค์กรของเขา สิ่งเหล่านี้ทำให้เงินบริจาคและรายได้เพิ่มขึ้นทุกปี อีกทั้งทำให้มีผู้บริจาคและผู้สมัครงานในองค์กรของเขาตลอดเวลา สำหรับคนนอกทุกสิ่งเกี่ยวกับองค์กรนี้ดูดีไปหมด และเหมือนจะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ แต่สำหรับคนในทุกอย่างกำลังล้มครืน ซึ่งเกิดจากภาวะผู้นำและการบริหารงานของอลัน พนักงานล้วนผิดหวังและไม่ผูกพันในงาน นอกจากนี้อัตราการลาออกก็สูงมากด้วย ผมขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพดังนี้ ตัวอย่างแรก ครั้งหนึ่ง อลันบอกวันที่ต้องส่งงานให้ลูกค้ารายใหญ่ผิดไป เมื่อลูกค้าตำหนิที่ไม่ได้รับงานตรงเวลา อลันกลับโยนความผิดให้พนักงาน ตัวอย่างที่สอง อลันอยากให้บริการโคชชิ่ง แต่กลับตั้งราคาส่งเดช เมื่อเทเลอร์ผู้ที่ต้องขายบริการนี้ทราบราคา ก็บอกว่าราคาสูงเกินไป เท่าที่เคยคุยกับลูกค้าถึงผลิตภัณฑ์คล้ายๆกัน เธอรู้ว่าบริการนี้ขายยากแน่ นอกจากนี้เธอกังวลว่าถ้าขายตามราคานั้นจริงๆ องค์กรอาจจะเสียชื่อที่คิดราคาสูงลิ่วสำหรับหลักสูตรที่เพิ่งออกสู่ตลาด อันที่จริงควรต้องรอให้หลักสูตรเข้าที่เข้าทางก่อน มิฉะนั้นลูกค้าอาจจ่ายแพงกว่าคุณค่าที่ได้รับจริง อลันแก้ตัวทันทีและเถียงว่าค่าเสียเวลาขององค์กรก็เหมาะสมกับราคาแล้ว นี่แปลว่าอลันสนใจคุณค่าของเขามากกว่าคุณค่าที่มอบให้ลูกค้า เทเลอร์ที่ห่วงองค์กรสุดใจก็เสนอให้อลันสอบถามราคากับคณะที่ปรึกษาในที่ประชุมครั้งหน้า เมื่อสอบถามไปที่ประชุมก็เห็นด้วยกับเทเลอร์ ทว่าอลันไม่ยอมรับว่าผิดและอยากพิสูจน์ว่าถูก ก็ไม่ยอมลดราคาลงตามที่คณะที่ปรึกษาและเทเลอร์ได้เสนอ หลังจากให้บริการในช่วงแรก ผู้เข้าอบรมต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีประโยชน์แต่ราคาสูงเกินไป ด้วยเหตุนี้ชื่อเสียงที่สั่งสมมาจึงมัวหมอง อย่างที่สาม ผมได้ยินเรื่องความไม่ลงรอยในองค์กรของอลัน และอยากจะช่วย จึงให้พนักงานเล่าประสบการณ์การทำงานให้ฟัง ทุกคนพูดตรงกันว่าอลันเป็น micromanager และบริหารงานเหมือนพยายามจับผิดพนักงานอยู่ ตัว T ต้องมีขีดนะ ตัว I ต้องมีจุดนะ ด้วยแนวทางนี้ อลันจึงไม่ชมหรือให้ค่าพนักงานเท่าไหร่ อันที่จริงพนักงานจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าอลันพูดขอบคุณ ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ สรุปคืออลันได้สร้างวัฒนธรรมให้พนักงานหลบหน้า มากกว่าจะสู้หน้าด้วยผลงานยอดเยี่ยม ตัวอย่างสุดท้าย คีธเป็นพนักงานใหม่ที่ต้องทำงานร่วมกับอลัน ในส่วนเนื้อหาสัมมนา คีธมีคุณสมบัติเจ๋งเป้ง เพราะจบปริญญาโท สาขาการออกแบบหลักสูตรโดยตรง เมื่อคีธอ่านเนื้อหาที่จะพูด ในสัมมนาที่ใกล้จะถึง เขาเห็นว่ามีสองส่วนที่ต้องปรับ ส่วนแรกคือเนื้อหานั้นล้าสมัยแล้ว เพราะงานวิจัยที่นำมาอ้าง ก็ทำไว้ตั้ง สามสิบ ปีมาแล้ว ส่วนที่สองคือวิธีนำเสนอที่เหมือนเลคเชอร์ไปหน่อย แต่เมื่อคีธแนะว่าควรอัปเดตเนื้อหาให้ทันสมัย และอัปเกรดเทคโนโลยีให้ผู้สัมมนามีส่วนร่วมมากขึ้น อลันก็ไม่ฟัง และพูดว่าเขาสอนเนื้อหานี้ สิบห้า ปีแล้ว จึงไม่อยากเปลี่ยนเนื้อหาให้วุ่นวาย หรือเรียนรู้วิธีนำเสนอใหม่ คีธเซ็งมากที่สิ่งที่เขาลงทุนเรียนมากลับไร้ค่า ถ้าคุณทำงานที่นี่ คุณจะอยู่ต่อไหมครับ ทั้งที่อลันทราบดีว่าพนักงานลาออกมาก แต่กลับไม่เห็นว่าตัวเขาเองคือตัวปัญหา เขาเชื่อว่าเขาเป็นผู้นำที่ดี และเชื่อว่าเขาทำงานดีที่สุดแล้ว ด้วยความเชื่อนี้อลันมองตัวเองเป็นฮีโร่ และผู้ที่ทำให้องค์กรเจริญรุ่งเรือง การไม่ยอมรับความจริงที่ว่าตนเป็นสาเหตุให้พนักงานลาออก ทำให้อลันคิดไปเองว่าต้นตอของปัญหาคือการที่องค์กรไม่สามารถจ่ายเงินเดือนสูงๆให้พนักงานได้ นี่ทำให้เขายิ่งไม่รับฟังความคิดเห็นของพนักงาน ทั้งที่สาเหตุหลักคือการบริหารงานแบบเผด็จการของเขาเอง อลันยังไม่รู้ตัว นี่ทำให้เขาเป็นผู้นำที่ไม่มีประสิทธิภาพ เช่นเช่นผู้นำที่ล้มเหลวคนอื่นๆ อลันไม่ทราบเลยว่าบางสิ่งบางอย่างในตัวทำให้เขาตัดสินใจและมีพฤติกรรมที่เหมือนจะดีที่สุดแล้ว แต่อันที่จริงกลับก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมากกับคนรอบตัว เขาเห็นตัวเองเป็นพระเอก แต่สุดท้ายเขาก็เป็นได้แค่วายร้าย สิ่งที่ทำให้อลันกลายเป็นวายร้าย โดยไม่รู้ตัวคือ ความอยากที่จะดูดีในสายตาคนอื่น ความอยากเป็นคนถูกเสมอ การหนีปัญหา และการทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง ดังนี้ เขาโยนความผิดให้พนักงาน เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของตัวเอง เขาไม่รับฟังความคิดของคนอื่น เพราะอยากเป็นคนถูกเสมอ เขาจับผิดพนักงานเพื่อหนีปัญหา เขาทำสิ่งที่ง่ายที่สุดสำหรับเขา ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้า เช่นเดียวกับวายร้ายคนอื่นๆ อลันไม่รู้เลยว่าบางสิ่งในระดับจิตใต้สำนึก คอยกำหนดวิธีคิดและพฤติกรรม การตัดสินใจและการแก้ปัญหา การเปิดรับและการให้ค่าของเขาโดยอัตโนมัติ นอกจากนี้อลันไม่รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำ เขาคงคิดว่าใครจะอยากดูไม่ดี เป็นคนผิด มีปัญหา และทำสิ่งที่ไม่ดีที่สุดวะ ซึ่งอาจเป็นเพราะเขาไม่เคยเห็นผลลัพธ์ และผลกระทบเชิงลบ ที่เกิดจากการปกป้องอัตตาของเขา แม้อลันจะพยายามอย่างที่สุด ทว่าเขาก็ได้กลายเป็นหนึ่งในสถิติไปเรียบร้อยแล้ว เขาคือผู้จัดการที่ทำลายศักดิ์ศรี ความไว้เนื้อเชื่อใจของพนักงาน และไม่ช่วยให้พนักงานมีประสิทธิผลสูงขึ้น ถ้าผมถาม พนักงานคงตอบว่าอยากได้ผู้จัดการคนใหม่ มากกว่าการขึ้นเงินเดือนเป็นแน่ ถ้าเราไม่รู้จักความต้องการขั้นพื้นฐานของเรา และเชื่อว่าวิธีคิดของเราดีที่สุดแล้ว ดังเช่นอลันก็เปรียบเสมือนเราสกัดตัวเอง ไม่ให้มีประสิทธิผลสูงขึ้น หรือประสบความสำเร็จที่ใหญ่ขึ้น ในทุกๆมิติของชีวิต บทเรียนแสนแพง ผมเรียนรู้สิ่งนี้อย่างเจ็บปวด ผมชอบวิ่ง และเห็นการวิ่งเป็นวิธีออกกำลังกาย สร้างพลัง ระบายอารมณ์ และกลับสู่ธรรมชาติ ผมโตมากับบาสเกตบอล ฟุตบอล และวิ่งแทบทุกวัน ตั้งแต่ม.ปลาย ประสบการณ์ในการวิ่งครึ่งค่อนชีวิต ทำให้คิดว่าผมเป็นนักวิ่งที่มีทักษะดี ดังนั้นถ้าคุณถามผมว่าอยากจะฝึกท่าวิ่งให้ดีขึ้นหรือไม่ ผมคงจะหัวเราะเยาะใส่คุณแน่ ผมเชื่อว่าวิธีคิดของผมดีที่สุดแล้ว และคิดว่าท่าวิ่งของผมดีเลิศแล้ว เมื่อไม่นานมานี้ ผมได้รับบาดเจ็บที่เข่าขณะเล่นบาสเกตบอล ทำให้ผมอดวิ่งโดยปริยาย อาการของผมน่าสนใจมาก เพราะผมปกติทุกอย่าง ยกเว้นตอนวิ่งกับตอนขึ้นบันได ที่ผมรู้สึกเจ็บจี๊ดหลังเข่า ผมไปหาหมอเพื่อตรวจให้มั่นใจว่ากระดูกไม่แตก คุณหมอบอกว่ากระดูกโอเค แต่ปัญหาอยู่ที่กล้ามเนื้อหลังเข่าที่ตึง และต้องใช้เวลาในการรักษา ผมต้องงดวิ่งไปถึงสองเดือน เมื่อกลับมาวิ่งใหม่ ผมจึงเริ่มจากอาทิตย์ละครั้งก่อน แม้เข่าของผมจะดีขึ้น แต่ตอนวิ่งก็ยังเจ็บ ในตอนนั้นผมอยากให้เข่าหายดีเร็วๆ จะได้กลับมาวิ่งเหมือนเดิมเสียที ผมจึงไปหานักกายภาพบำบัด เพื่อทำสเตรชชิ่งและกายบริหารที่บ้านอย่างตั้งใจ ผลคือผมเจ็บน้อยลงตอนขึ้นบันได แต่ตอนวิ่งก็เจ็บเหมือนเดิม จากนั้นผมไปซื้อรองเท้าวิ่งคู่ใหม่ ผมลองอยู่หลายคู่เลย ตอนจ่ายเงิน พนักงานจึงถามว่าอยากเรียนวิ่งไหม เพราะเขากำลังจะสอนในอีกไม่กี่วัน และหลักสูตรนี้ออกแบบมาเพื่อช่วยนักวิ่งเรื่องเทคนิคและท่าวิ่ง ใจหนึ่งอยากจะบอกว่าล้อเล่นป่ะ ผมโปรนะ เรื่องวิ่งเนี่ย แต่ด้วยความอยากให้เข่าหาย อีกใจจึงคิดว่า หรือเพราะท่าวิ่งเราวะ ที่เข่ายังเจ็บ ลองหน่อยละกัน สุดท้ายผมก็ทำสิ่งที่ยังขำตัวเองไม่หาย นั่นคือผมไปเรียนวิ่ง ครูสอนหลักสี่ประการของการวิ่งที่ดี หนึ่ง วิ่งตัวตรงอย่างผ่อนคลาย สอง วิ่งให้กลางเท้าลงก่อน สาม วิ่งย่ำเท้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ต่อนาที และ สี่ วิ่งโน้มตัวไปข้างหน้า สรุปคือผมไม่เคยทำตั้งสามข้อ เมื่อนำสิ่งที่เรียนมาปรับใช้ อาการเจ็บเข่าก็ค่อยทุเลา ไม่นานผมก็กลับมาวิ่งทุกวันได้เหมือนเดิม นอกจากนี้เมื่อเปลี่ยนท่าวิ่ง กลายเป็นว่าผมวิ่งดีขึ้น ตอนนี้ผมวิ่งได้ไกลขึ้น อันที่จริงผมเพิ่งไปฮาล์ฟมาราธอนมา ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยคิดฝันมาก่อน มองย้อนกลับไป ชัดเจนว่าผมไม่ได้รู้ทุกอย่างเหมือนที่คิด ความทะนงตัวว่าผมดีเลิศทำให้ผมไปไม่ถึงไหน ประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้ผมถามตัวเองว่ามีอะไรอีกหรือเปล่าวะ ที่กูพลาดไป เพราะคิดว่าวิธีคิดของกูดีที่สุดแล้ว ผมหวังว่าคุณจะลองถามตัวเองด้วยเช่นกัน บางทีคุณอาจไม่อยากยอมรับ แต่สิ่งที่กั้นขวางระหว่างคุณและความสำเร็จที่ใหญ่ขึ้นในชีวิต หน้าที่การงานและภาวะผู้นำก็คือตัวคุณเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณคิดว่าวิธีคิดของคุณดีที่สุดแล้ว ถ้าคุณอยากจะสำเร็จมากขึ้น คุณต้องคิดและมองโลกจากมุมใหม่ที่แตกต่าง และต้องรู้จักตัวเองดีขึ้น ตอนนี้ลองดูกันว่าถ้าคุณอยู่ในสี่สถานการณ์นี้ คุณจะคิดหรือรับมืออย่างไร คุณคิดอย่างไร ลองจับความคิดแรกและวิธีรับมือในสี่สถานการณ์นี้ หนึ่ง คุณกำลังเผชิญความท้าทายอยู่ และมีโอกาสล้มเหลว สอง บางคน เช่น ลูกน้อง เด็ก ลูกค้า ไม่เห็นด้วยกับคุณ สาม คุณมีทางเลือกสองทาง ทางแรกแน่นอน แต่รางวัลน้อย อีกทางหนึ่งไม่แน่นอน แต่รางวัลเยอะกว่า สี่ คุณเห็นคนไร้บ้านที่มุมถนน เป็นไปได้ว่าคุณคิดว่าวิธีรับมือของคุณดีที่สุดแล้ว เพราะถ้ามีวิธีไหนดีกว่า คุณก็คงเลือกไปแล้ว แต่เราทุกคนคิดเห็นแตกต่างกันไป และต่างเชื่อว่าเราถูก ตอนนี้เราลองมาดูวิธีรับมือของหลายๆคน จะได้รู้ว่าวิธีคิดที่ดีที่สุดแล้ว ทำให้พวกเขาพลาดอะไรไปบ้าง เริ่มจากความท้าทายที่อาจล้มเหลวแล้วกัน คุณว่าความท้าทายและความล้มเหลว เป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง หรือเป็นโอกาสที่จะได้เรียนรู้และเติบโตครับ ตอนต้นภาคเรียนที่แล้ว ผมพยายามทำความรู้จักนักเรียนบางคน ก่อนเริ่มชั้นเรียน ผมแนะนำตัวกับซินเทียที่อายุเยอะกว่านักเรียนทั่วไปเล็กน้อย เธอดูเป็นผู้ใหญ่ ผมเลยแอบคิดว่า เธอคงจะมีเรื่องน่าสนใจ ผมถามเธอว่าทำงานอะไร ตาเธอลุกวาวทันที เธอเล่าว่าหลังจากงมโข่งอยู่หลายปี ตอนนี้เธอเริ่มธุรกิจในฐานะเทรนเนอร์และโค้ชสุขภาพ เธอบอกว่าเธอสนใจเรื่องสุขภาพและการออกกำลังกาย ก่อนจะจบบทสนทนาด้วยคำพูดเชิงบวกว่า นี่คือเส้นทางอาชีพที่เหมาะกับเธอที่สุดแล้ว เดือนต่อมา ผมเจอเธอก่อนเริ่มชั้นเรียน จึงถามเธอว่าธุรกิจใหม่เป็นเช่นไรบ้าง เธอดูเศร้าๆ ก่อนจะตอบว่า ไม่โอค่ะ หนูว่าไม่ใช่อ่ะ อ้าว ผมถาม ไหนหนูว่ามันเหมาะกับหนูนี่ มันยากกว่าที่คิดค่ะ หลายๆอย่างก็ไม่โอด้วย เธออธิบายว่าหาลูกค้าใหม่ยาก และด้วยเหตุนี้ เธอจึงปรับเส้นทางอาชีพของเธอใหม่ ผมพยายามให้กำลังใจ โดยบอกว่าเพิ่งผ่านไปแค่เดือนเดียว และเธอต้องให้เวลากับมันอีกหน่อย ลองผิดลองถูกอีกนิด จะได้รู้ว่าอะไรดีอะไร work แต่ดูเธอจะยอมแพ้เสียแล้ว ผู้ประกอบการรายนี้เลือกที่จะมองความท้าทายเป็นสัญญาณว่าธุรกิจไม่เหมาะกับเธอ และยอมแพ้ในทันที หากมองต่างมุม เธออาจจะมองเห็นความท้าทาย เป็นโอกาสในการปรับปรุงพัฒนาธุรกิจให้ดีขึ้น สมดังความเชื่อที่ว่าความสำเร็จจะบังเกิด เฉพาะคนใจสู้ และไม่ยอมย่อท้อต่อบททดสอบต่างๆ ถัดมาเวลาใครไม่เห็นด้วยกับคุณ คุณจะรู้สึกไม่ดี และต้องรีบแก้ตัวหรือเปล่าครับ หรือคุณเห็นว่ามันเป็นโอกาส ให้คุณได้ปรับกระบวนความคิด และการเรียนรู้ครับ คุณเคยทำงานกับผู้นำที่ถูกเสมอ และคิดว่าวิธีของเขาดีที่สุดแล้วไหมครับ ถ้าเคย ผู้นำมีท่าทีอย่างไร เมื่อมีคนไม่เห็นด้วย หรือให้ข้อเสนอแนะครับ เหมือนอลัน ซี อี โอ ขององค์กรการกุศล ที่เห็นเป็นภัยคุกคาม และต้องรีบแก้ตัว หรือเหมือนเรย์ คาลิโอ ผู้ก่อตั้ง และอดีต ซี อี โอ ของ Bridgewater Associates ซึ่งเป็น hedge fund ที่ใหญ่ที่สุด และทำกำไรดีที่สุด ที่มีทัศนคติเกี่ยวกับคนที่ไม่เห็นด้วยว่า ถ้าทำได้นะ ลองฝึกเห็นต่างดู จะได้เรียนรู้อีกมาก เราจะเรียนรู้จากเรย์อีกตลอดเล่ม ความเสี่ยงล่ะครับ คุณว่าเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง หรือสิ่งที่ต้องเผชิญก่อนจะสำเร็จ กว่าครึ่งชีวิตที่ผมเชื่อว่าเราสำเร็จได้ ถ้าไม่ทำอะไรผิดพลาด นี่ทำให้ผมพยายามเลี่ยงความเสี่ยงมาโดยตลอด ผมเรียนจนจบปริญญาเอกได้โดยไม่ต้องเป็นหนี้ และไม่เคยคิดทำธุรกิจส่วนตัว ก็เพราะความเสี่ยง แต่พออายุ สามสิบสี่ ปี ผมเริ่มเห็นแล้วว่าผมไม่ได้ประสบความสำเร็จมากอย่างที่ตั้งใจไว้ การหลีกเลี่ยงความเสี่ยงทำให้ความสำเร็จในชีวิต และหน้าที่การงานอยู่ในวงจำกัด เมื่อคิดได้ดังนี้ ผมจึงกู้เงินมาตั้งบริษัทที่ปรึกษา ผมรู้ว่าผมจะประสบความสำเร็จมากขึ้น ถ้าเปลี่ยนวิธีคิดเป็นต้องชนะแทนต้องไม่แพ้ เพียงแค่สองปี ผมได้ร่วมงานกับหลายสิบบริษัท ซึ่งรวมถึงบริษัทที่ใหญ่ และมีชื่อเสียงที่สุดในโลกด้วย สุดท้าย ถ้าคนไร้บ้านที่มุมถนน ขอความช่วยเหลือคุณ ในแว็บแรก คุณคิดอะไรครับ คิดว่าแทนที่จะมาขอทาน เขาควรเอาเวลาไปหางานหรือเปล่า หรือว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว ถ้าคุณคิดว่าคนไร้บ้าน ควรจะหางาน เป็นไปได้มาก ที่คุณจะคิดถึงเขาในแง่ลบ คำวิพากษ์วิจารณ์ และไม่อยากช่วย ทว่าถ้าคุณคิดว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว คุณอาจมีคำถามในใจว่า เกิดอะไรกับเขา ที่ทำให้เขาคิดว่าการขอทานเป็นงานที่ดีที่สุดแล้ว เมื่อคิดแบบนี้คุณก็อาจเห็นใจ และอยากจะช่วยเท่าที่จะทำได้ เห็นต่างทำต่าง ลองดูข้อมูลในตารางนี้ เกี่ยวกับทั้งสี่สถานการณ์ข้างต้น ใครจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่ากัน ใครจะเป็นผู้นำที่ดี ใครจะเป็นพนักงานที่ดี คุณ A หรือคุณ B ครับ ลองคิดเล่นๆ ถ้าคุณอยากแต่งงานกับใคร ทำงานกับใคร หรืออยู่กับใคร แน่นอนว่าคำตอบคือคุณ B เขาจะประสบความสำเร็จในชีวิต หน้าที่การงาน และภาวะผู้นำ เพราะเขาพร้อมรับความท้าทายใหม่ๆ สามารถเรียนรู้ ตั้งเป้าหมาย บรรลุเป้าหมาย และมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น อย่างมีประสิทธิผลสูงกว่า เพราะว่าคุณอ่านหนังสือเล่มนี้ ผมขอเดาว่าคุณอยากแต่งงาน ทำงาน และอยู่กับคุณ B ใช่ไหมครับ ผู้ที่เห็นความท้าทายและความล้มเหลว เป็นคุณ A สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง หรือคุณ B โอกาสที่จะเรียนรู้และเติบโต ผู้ที่เห็นความเห็นต่างเป็นคุณ A ภัยคุกคาม หรือคุณ B สิ่งที่ต้องรู้ ผู้ที่เห็นความเสี่ยงเป็นคุณ A สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง หรือคุณ B สิ่งที่ต้องทำก่อนที่จะได้รางวัล ผู้ที่เห็นคนอื่นเป็นคุณ A คนที่ยังไม่ได้ทำดีที่สุด หรือคุณ B คนที่ทำดีที่สุดแล้ว อลันคือคุณ A เขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน แต่เห็นความท้าทายและความล้มเหลว เป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง ความเห็นต่างเป็นภัยคุกคาม ความเสี่ยง เป็นสิ่งที่ต้องหลีกหนีให้ไกล และพนักงานเป็นผู้ที่ยังไม่ได้ทำดีที่สุด มุมมองเชิงลบเหล่านี้ ไม่เพียงทำให้เขาพยายามรักษาภาพลักษณ์ หลีกเลี่ยงความเสี่ยง และทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา แต่ยังทำให้เขามีพฤติกรรมเชิงลบต่างๆ ที่ส่งผลให้พนักงาน รู้สึกหงุดหงิดกับสภาพแวดล้อมในการทำงานจนลาออกไป สรุปง่ายๆ ความสำเร็จในชีวิต หน้าที่การงาน และภาวะผู้นำ ขึ้นอยู่กับวิธีมองโลกของเรา ถ้าเรามองโลกเชิงบวก เราก็จะตัดสินใจพัฒนาตัวเอง และมีพฤติกรรมที่มีประสิทธิผลสูงขึ้น เราไม่ค่อยเห็นคุณค่าของกลยุทธ์นี้ในการพัฒนาและปรับปรุงตัวเอง เพราะเราจะเน้นการประเมินและเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเป็นหลัก ทว่าหากเรารู้จักและสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของเรา กล่าวคือ เลนส์ที่เราใช้มอง และตีความโลก เราก็จะพัฒนาและปรับปรุงตัวเองได้อย่างมีประสิทธิผลสูงขึ้น คุณมองทั้งสี่สถานการณ์ข้างต้นอย่างไรครับ คุณเหมือนคุณ A หรือคุณ B จากผลการวิจัยของผมกับกลุ่มตัวอย่างกว่า ห้าพัน คน ผมพบว่ามีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มองเหมือนคุณบีในทั้งสี่สถานการณ์ ดังนั้นแม้คุณคิดว่าคุณดำเนินชีวิตอย่างดีที่สุดแล้ว เชื่อไหมครับว่าคุณยังมองและตีความโลกได้ดีขึ้นอีก และวิธีคิดของคุณก็อาจไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดเสมอไป ตื่นตัวเติบโต ผลการวิจัยพบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพฤติกรรมมนุษย์ ซึ่งรวมถึงการคิด ความรู้สึก การตัดสิน และกริยาต่างๆ ควบคุมโดยระบบอัตโนมัติ ที่ดำเนินไปโดยเราไม่รู้ตัว นอกจากนี้ ทาชา ยูลิช นักวิจัยเรื่องความตระหนักรู้ ยังได้กล่าวไว้ใน TED Talk ของเธอว่า คน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าตนมีความตระหนักรู้ในตัวเอง แต่ความจริงคือมีเพียง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ตระหนักรู้ในตัวเองจริงๆ สิ่งนี้ทำให้เธอกล่าวว่า นี่แปลว่าในแต่ละวันคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โกหกว่าตนไม่ได้โกหก สถิตินี้ชี้ให้เห็นว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้จักตัวเองจริงๆ ทั้งเรื่องความชอบ ความต้องการ วิธีมองและตีความโลก ถ้าถามว่าก่อนที่คุณจะได้อ่านวิธีมองความท้าทาย ความล้มเหลว ความเห็นต่าง ความเสี่ยง และคนอื่นนั้น คุณคิดไหมครับว่าจะรับมือสถานการณ์นั้นๆอย่างไร หรือจะรับมืออย่างไร ให้มีประสิทธิผลสูงขึ้น ประเด็นคือถ้าเรารู้จักตัวเอง และสิ่งที่ขับเคลื่อนระบบอัตโนมัติ ที่ส่งผลต่อวิธีคิด และพฤติกรรมของเราดีขึ้น เราก็จะเห็นแนวคิดที่จำกัด และขวางทางสู่ความสำเร็จของเรา และสามารถเปลี่ยนแปลง และปรับปรุงแนวคิดนี้ให้ลึกถึงแก่น การพัฒนาตัวเองนี้เรียกว่า ขบวนการตระหนักรู้ในตัวเอง หรือการปฏิวัติสติ หนังสือเล่มนี้จะพูดถึงวิธีมองและตีความโลก ผมขอเรียนเชิญให้คุณร่วมสำรวจตัวเองในระดับที่น้อยคนนักจะเคยทำ หนังสือเล่มนี้จะมอบกรอบที่จะช่วยให้คุณดำดิ่งได้ลึกสุดใจ คุณจะเห็นโครงสร้างและกลไกภายในที่คอยขับเคลื่อนระบบอัตโนมัติและพฤติกรรมของคุณ ถ้าคุณเข้าใจและสามารถพัฒนากลไกเหล่านี้ คุณก็จะเข้าใจกระบวนการคิดของคุณอีกมาก และสามารถปรับปรุงระบบอัตโนมัติ เพื่อปลดล็อกสู่ความสำเร็จที่ใหญ่ขึ้นในชีวิต หน้าที่การงานและภาวะผู้นำ มาร่วมค้นหาตัวตนของคุณกันครับ บทที่สอง กรอบความคิด สิ่งที่คอยขับเคลื่อนวิธีคิด การเรียนรู้ และพฤติกรรมของเรา ใครอยากรู้ อยากพัฒนาตัวเอง ติดตามได้ใน อี พี ถัดไป